จะเลิกเล่นได้หรือยังคะพี่วอก
แล้วนี่คุณเป็นใครมาจิกหัวผมทำไมครับเนี่ย
นี่มึงแกล้งจำกูไม่ได้ด้วยเหรอคะพี่วอก
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างของเป็นต่อ EP ที่ 16 ไป SDT จะพาเพื่อนๆไปแกะตัวอย่าง ดูกันซิว่ามีอะไรให้ลุ้นให้เดาทาง ให้เราสืบต่อในตัวอย่างนี้กันครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ขอแวะโปรโมทช่องหนังของเราหน่อยนะครับ เราทำช่องสปอยหนัง ชื่อว่า SDT Movie ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้ครับผม ก็พากันออกมานอกหุ่น แล้วก็ทำสิ่งที่ดูจะสิ้นคิดเป็นอย่างมาก โดยการใช้ปืนส่งสัญญาณ ยิงไปที่เบ้าตาของไคจู ดูเหมือนมันจะโกรธมาก มันกำลังจะจัดการสองพ่อลูกนี้ แต่ยิปซีเดนเจอร์ก็มาถึง ความมันก็บังเกิดขึ้น พร้อมแล้ว เพลงมา
ไคจูวิ่งเข้าใส่ยิปซีอย่างรวดเร็ว ยิปซีพลิกตัวหลบ และจับงอนด้านหลังของไคจูกระชากกระเด็นออก ช็อตนี้โคตรจะสะใจ จากนั้นไคจูจับตัวยิปซีเหวี่ยงกระเด็นขึ้นมาบนบก ทั้งคู่วิ่งเข้าใส่กัน เหมือนกับคู่รักในสวนลาเวนเดอร์
ไม่ใช่ละ
ทั้งคู่วิ่งเข้าใส่กัน ยิปซีเดนเจอร์กระโดดใช้หมัดซ้ายทุบไปที่หัว จากนั้นใช้มือซ้ายจับไปที่หงอนของมัน แล้วฮุกขวาหนึ่งทีอัปเปอร์คัตหนึ่งที และต้องการความแรงยิ่งกว่านั้น จึงใช้จรวดข้อศอกกระแทกไปที่หน้าของมันอย่างจัง ไคจู ดึงเครนก่อสร้างหมุนฟาดไปที่ยิปซีอย่างแรง จนยิปซีต้องทรุดตัวลงจังหวะนั้นยิปซีใช้ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อเสริมให้พลังหมัด และก็ได้ซัดไปที่ปลายคาง และใช้ทั้งสองมือระเบิดขี้หูของมัน
ถ้าเพื่อนๆชอบการสปอยหนังแบบสนุกมันๆอย่างนี้แล้วก็ไปกดติดตามกันนะครับ ลิงก์อยู่ที่ตัวไอเลยครับ จากกระแสที่มีการร้องขอให้เอาขั้นเทพกลับมานะครับ ก็แน่นอนแล้วครับ ทางทีมงานซิทคอมเป็นต่อเอง ก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าขั้นเทพไม่กลับมา ก็ต้องหาหนุ่มหล่อมาแทนขั้นเทพให้ได้นั่นแหละครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่แฟนๆร้องขออยู่ไม่เป็นผลเท่าไหร่นะครับขั้นเทพคงไม่ได้กลับมาอย่างแน่นอนบอกลาขั้นเทพกันได้เลยล่ะครับ แม้กระทั่งเป็นเพียงแค่แขกรับเชิญ หรือดารารับเชิญ เป็นครั้งเป็นคราว ผมก็เชื่อว่ายากแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไงชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไป ถึงแม้ไม่มีขั้นเทพแล้ว เราก็ยังเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นของซิทคอมเป็นต่อเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงดาราคนใหม่ที่เข้ามาในตัวอย่างนี้กันนะครับ
หล่อหล่ออ่ะ
เขาชื่อตรีภรภัทรเป็นดาราวัยรุ่นที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยล่ะครับมีผลงานในละครหลายเรื่องและตอนแรกผมคิดอีกว่าอีกหลาย EP นะเด็กคนนี้ถึงจะมาแต่ผมเดาผิดเลยล่ะครับพอทำคลิปเสร็จเท่านั้นแน่ EP ใหม่ก็มาทันทีเลยล่ะครับรวดเร็วดังใจนึกเลยเนาะถ้าเอาขั้นเทพกลับมาเร็วๆอย่างนี้ได้ก็คงดีนะครับฝันเฟื่องกันอีกแล้วเนาะ ในเรื่องเนี่ยเขาน่าจะชื่อว่าปกป้องนะครับเพราะว่าตอนที่เขาประคองพี่ทิพย์เนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาจะปกป้องทิพย์ได้เหมือนกับชื่อของเขานั่นแหละ
ผมบอกแล้วไงครับ ว่าผมปกป้องคุณได้เหมือนชื่อของผม
หมายความว่าเขาชื่อปกป้องนะครับแล้วก็มีแฟนคลับในช่อง SDT ของเราได้มโนไว้ หรือเขาบอกว่าเขารู้ถึงข่าววงในมานะครับว่าดาราคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครตัวไหน และแฟนคลับคนนี้เขาก็บอกว่า ตรีภรภัทรคนนี้เนี่ยจะมาเล่นบทชื่อว่าปกป้องเป็นน้องชายของเพื่อนพี่ทิพย์เองนั่นแหละครับยัง confirm อีกว่าเป็นหนุ่มหล่อเพย์บอยแล้วก็มีสาวๆติดมากเลยล่ะครับ หนุ่มหล่อเพย์บอยสาวติดมากๆนี่มัน concept ของขั้นเทพเลยนะครับแน่นอนละครับชัวร์สุดๆฮะมาแทนขั้นเทพแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าคนนี้จะมาจีบใครเป็นแฟนก็ต้องเป็นทิพย์อย่างแน่นอนละครับเพราะดูอาการที่เขามองทิพย์แล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะชอบทิพย์มากๆเลยล่ะครับจนถึงขั้นพูดคุยกับทิพย์ว่าจะปกป้องทิพย์นั่นแหละครับ ก็ดีนะครับมาจีบทิพย์หรือเป็นแฟนของทิพย์ก็จะได้เติมเต็มให้กับซิทคอมเรื่องนี้สักหน่อยดีที่ไม่มาจีบพอใจนะฮะ มันจะยิ่งทำร้ายจิตใจของแฟนๆซิทคอมเป็นต่อไปอย่างมากเลยล่ะครับพอเอามาแทนขั้นเทพยังไม่พอยังเอามาแทนหัวใจขั้นเทพอีกอันนี้รับไม่ได้อย่างแน่นอนครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ชายที่เพลย์บอยชอบจีบผู้หญิงไปทั่วก็อาจจะเป็นเพียงฉากใดฉากหนึ่งที่ทีมงานเอามาหลอกเราก็ได้นะครับเพราะยังไงคนนี้ถ้าเห็นผู้หญิงสวยยังไงก็วิ่งเข้าจีบอยู่แล้วล่ะครับสุดท้ายอาจจะไม่ได้ลงเอยกับทิพย์ก็ได้มันก็ไม่แน่นะครับ
ฮะ จริงเหรอคะน้องพอใจ ไอ้วอกโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตจนกลายเป็นเกย์เนี่ยนะ
ก็จริงอะสิคะ
ส่วนทางพี่วอกก็ความจำเสื่อมยังไม่หายแล้วครับเขายังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครเรื่องวุ่นๆมันก็เลยเกิดขึ้นครับ พอดีว่าน้องปางเนี่ยก็มาหาที่ออฟฟิศ BKL แล้วน้องปรางเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าพี่วอกเนี่ยความจำเสื่อมแน่นอนครับเมื่อเธอมาเจอว่าพี่วอกความจำเสื่อมเธอก็เลยจิกหัวจนสนั่นลั่นทุ่งเลยล่ะครับ
โอ้ย
ตกลงมึงจะเลิกเล่นได้หรือยังคะพี่วอก
แล้วนี่คุณเป็นใครมาจิกหัวผมทำไมครับเนี่ย
เรียกว่าหนังหัวแทบหลุดออกจากกระบาลเลยละ <laughs> แล้วสรุปคือพี่วอกเนี่ยความจำเสื่อมจริงไหมแต่ผมว่าไม่น่าจะเสื่อมจริงๆนะครับซิทคอมไม่น่าจะพาเราไปไกลขนาดนั้น อาจจะแค่แกล้งความจำเสื่อมเพื่อจะเลิกกับน้องปรางนั่นแหละครับโดยเฉพาะประเด็นที่พี่วอกบอกว่าตัวเองชอบผู้ชายนี่มันยิ่งทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นล่ะครับ ขออัปเดตข่าวคราวเรื่องเสื้อฉลอง 100,000 ซับของ SDT ของเราก่อนนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับซิทคอมเป็นต่อก็ไม่ได้เปิดกองเลยนะครับดังนั้นการเซ็นลายเซ็นบนเสื้อ SDT นั้น ยังเซ็นได้ไม่ครบนะครับยังไงแฟนๆทุกคนรอกันหน่อยนะครับ แจกแน่นอนครับกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยครับผม และทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาของเราเท่านั้นครับเพื่อนๆอยากร่วมสนุกก็ลองเดาไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับตัวอย่างนี้ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับผม ก่อนจากการรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ